สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักท่านครับ เจอของดีอีกหนึ่งคัน นี่คือเจ้าตัว ISUZU MU X ครับเพื่อนๆครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ปี 21 และที่สำคัญเป็นรุ่น Ultimate ที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนครับ เลขไมล์แค่ 65,000 กว่ากิโลเท่านั้น และที่ราคาผมบอกราคานี้แบบ 919,000 บาทขายแบบไม่เอาคอมเลย เพื่อนๆมันสวยมากไปดูกันว่ามันได้ไซส์ขนาดไหนไปดูครับ นี่อีกหนึ่งคันเพื่อนๆครับของดีเลยผมบอกเลยว่าคันนี้อย่าพลาดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 รุ่น Ultimate และที่สำคัญเป็นสีขาวมุก และสำคัญกว่านั้นเพื่อนๆครับคันนี้เลขไมล์แค่ 65,000 กว่ากิโลเท่านั้น ขายแค่ 919,000 บาทเท่านั้นเลยอ้าวเพื่อนๆทะเบียนนี้ครับ 5312 โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนนี่เดิมหมดนะครับ คันนี้มีแกะฝาหน้าเพื่อทำสีสะเก็ดหินครั้งเดียวนะครับ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะเพื่อนนะ เครื่องยนต์เดินแบบโอ้โหเพื่อนๆฟังเอาเลยครับ นี่คานเดิมๆนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะนะครับ เนี่ย QC ในส่วนของเพจยังอยู่เลยนะครับเพื่อนๆดูเอา โอ้โห มีแต่รถสีสวยเพื่อนเอ๋ย เอา FC ครับ มีท่านเพื่อนๆหลายท่านนะอยากได้เป็นสีขาวแล้วก็ไมล์น้อยๆนะครับ มาให้แล้วปี 21 ด้วย แล้วรุ่น Ultimate ด้วยเพื่อนเอ๋ยมา เพื่อนๆดูยางนะครับ ใช้ได้อีกปี 2 ปีเหลือๆเลยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดู สวยงามมากในส่วนของยางตัวนี้เป็นของกู๊ดเยียนะ ผมพยายามหามันยี่ห้ออะไร เป็นยางของกู๊ดเยียนะครับ ยี่ห้อกู๊ดเยีย นะครับกุญแจเป็น immobilizer นั้นเพื่อนเข้าออกโดย ใช้กุญแจ รีโมทนะเพื่อนนะอ่ะมาดูภายในครับฮารูฮารามากคือรุ่น Ultimate เขาจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเพื่อนอ่ะ ผมพาดู ใครกำลังหาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะนะครับคันนี้ 919 โอ้โห อ่ะ เลขไมล์ครับเพื่อน ดูด้านล่างเลย 65,705 กิโลครับ 5 กิโลเมตรครับ มา มีอะไรบ้างเพื่อน มาดูกันเลยส่วนแรกก็คือพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ก็นะครับควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น Cruise Control นะครับ นะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว ฟังก์ชันตั้งค่าต่างๆ หน้าจอและที่สำคัญเพื่อนๆ Paddle Shift ครับ บวกลบครับ โอ้โห แล้วรถสวยจริงๆครับ อันนี้ไม่ได้นี่นะครับเพื่อนนะ สวยมาก กุญแจได้มาครบเลยนะครับ ได้มา 2 ดอกนะเพื่อนนะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะเพื่อนนะ หน้าจอสัมผัสแบบนี้ เป็นมาตรฐานของ ISUZU ของรุ่นนี้เลย Ultimate สวยมากเพื่อนๆนี่ นะครับ มีระบบต่างๆนะครับ ช่วยในส่วนของ